พี่น้องครับ บักกอกแม่บ้านเพิ่นไปเก็บมาแต่ไสบุ หน่วยงาม หน่วยงามดีครับ บ่ใหญ่บ่น้อย บ่จ่อยบ่อ้วน แต่ว่าบักกอกแซบนี่ต้องให้มันออกสมๆจักหน่อยเด้อพี่น้องครับ ถ้าเกิดว่า ออก ฝาดฝาดบ่เป็นทาบันได เพิ่นเก็บมาต้มปลาครับพี่น้องครับมื้อนี้เพิ่นต้มปลา ต้มปลา ต้มปลาใส่บักกอกครับ อืมปลาดุกครับปลาดุกพี่น้อง ปลาดุก ต้มปลาดุกใส่บักกอกครับ แล้วก็ใส่ดอกแค่น้ำ มากินข้าวง่ายกันนะพี่น้องเด้อครับผู้ใดมากินอาหารแบบอีสานอีสานบ้านเฮานี่ครับปลาดุก เป็นตาแซ่บอยู่ แต่ว่าตอนนี้อาจารย์คุ้มกินบ่ทันได้ดอกเพราะว่ามันเศร้าอยู่มันบ่เศร้าดอกครับ อืม สี่สามโมงแล้วล่ะแต่ว่ามันหนาว มันหนาวกินหยังบ่แซ่บดอก อืม ดอกแค่หลายพออยู่หน้าครับพี่น้องครับอืม เป็น แจงปลา อันนี้เขาเอิ้นแจงนะพี่น้องครับเขาเอิ้นต้มปลาต้มปลาใส่บักกอกครับ เอาความนัว ความสม ของน้ำบักกอกใส่นะครับ ปลาปลาปลาดุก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 ต้มปลาดุกพี่น้อง อืม เอา มันสุกละแต่ว่าเพิ่นเอาข้างไฟไว้ให้มันอุ่นๆซื่อๆนะครับ เพิ่นกินแล้วติ นี่คือบักกอกนะครับบักกอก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  อยู่โต๊ะกับเขามีหยังครับ อยู่โต๊ะกับเขาก็มีกองเขาสองกองพี่น้อง กองเขาสองกอง อันนี้ครับ น่าสิเป็นบองปลาแดกครับพี่น้องแก้วบองครับ เพิ่นบองมือเศร้านี่ล่ะ เพิ่นตำใส่แมงแข้งครับพี่น้องครับตำใส่แมงแข้งโป่ แมงแข้งโป่มันสิตัวแบบ ใหญ่กว่าโป่มือผมได้จังลังตัวครับแมงแข้งโป่มันสิมีแมงแข้งหน่อยแมงแข้งโป่แล้วก็แมงแข้งที่ อยู่น้ำต้นจิกครับแมงแข้งสีขาวๆครับอันนั้นก็ประมาณตัวซ้ำนิ้วก้อยครับโอ้แพงครับโลละสามสี่ร้อยอันนี้แมงแข้งโป่ เพิ่นได้มาใส่บูสงสัยมันสิอยู่หน้าหมดละพี่น้องครับเก็บมา นี่เป็นเข่า เข่าเหนียวเข่าเหนียวไหมเด้อพี่น้องครับหอมห่วยๆแต่ว่า ข้าวเย็นปกหนาที่มันเลยบ่สีขาวครับ เป็นเอาข้าวเย็นปกหนาไว้อุ่นข้าวเย็นใส่น้ำครับมื้อเช้านี่ ข้าวฮ้อนพี่น้อง ข้าวฮ้อนข้าวฮ้อน กองนี่เป็นข้าวหยัง เออ กองนี่เป็นข้าวกำครับพี่น้องครับเป็นข้าวกำ ข้าวกำเท่ากำกระดำนะครับพี่น้องครับเป็นข้าวกำ อันนี้เป็นข้าวกำ ข้าวก่ำนี่มันกินกับปลาแดกบองกินกับต้มปลาบ่แซ่บดอกมันกินได้ดอก อืม มันก็พอกินอยู่พี่น้องครับข้าวก่ำ ส่วนปุ่นมันบักลาเม่นะครับบักลาเม่กับ อีนาง ถุงเงินหรือถุงทองบุบ่ได้เบิ่งปอกคอมันโตคือกันสีคือกันเออสงสัยอีถุงเงินครับอีนางถุงเงินครับผิงไฟ <laughs> เป็ดโตขังอยู่ว่าท่านได้ปล่อยครับจังน้อยก็ปล่อย มาพี่น้อง มากินข้าวครับ แจ่วบอง แล้วก็ต้มปลาดุกใส่บักกอกนำกันครับพี่น้อง กับข้าวง่ายกับข้าวง่ายๆกับข้าวบ้านๆกินแบบนี้ล่ะ ครับคลิปนี้ผมมีอย่างหลายครับ อืม มื้อนี้บ่ทันได้ฮู้ว่าสิออกไปไสอยู่ <laughs> เลยถ่ายกับข้าวที่แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดไว้พี่น้อง อืมเฮ็ดไว้ถ้าพี่น้องมากินนำ <laughs> มาเด้อผู้ใด มากินข้าวง่ายเหมือนกัน อืม อย่างเพลงดังกูกากูกาอยู่เขาเจ้ามาขายของครับสินค้า อ่า ราคาถูกทุกอย่าง ยี่สิบบาท ทุกอย่างยี่สิบบาทครับ อยู่ศาลากลาง ถ่ายไปโดนเดี๋ยว เปิดเพลงดังขึ้นมาครับ เป็นเพลงของบริษัทใหญ่นี่ <laughs> ลงบ่ได้เลยครับขี้คร้านตัดเสียงออกพี่น้อง อืม เอาพ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับอยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนครับพี่น้องครับความเจ็บยะสไดความไข้ยะสมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนครับพี่น้องอืม ยามมันมีเวลาหลายกะใส่เตานี่แหละครับ ใส่ฟืน ใส่ถ่านนี่แหละ ดังครับ แต่ยามมันฟ้าวเฮากะใส่แก๊สเอาพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ